เรืออยู่คู่มนุษย์มาหลายศตวรรษ สิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอดและการออกผจญภัยค้นหา อย่างเช่นเรือซานตามาเรียที่คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสล่องมาค้นพบทวีปอเมริกาเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เรืออยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่ยุคสุโขทัย ในสมัยอยุธยาเริ่มมีเรือเดินสมุทรเข้ามา ทุกวันนี้เราสามารถสร้างเรือได้จากวัสดุใกล้ตัว วันนี้ครูเสือน้อยจะมาสอนเราสร้างเรือแบบ skinonframe ซึ่งเป็นการสร้างเรือแบบสมัยก่อน
ที่มาของคำว่าเสือน้อยเกิดอะไรขึ้น
คือเวลานอนนะคุณแม่ก็จะชอบนอนกรนครับคุณพ่อก็เลยแซวคุณแม่ว่าเป็นเสือครับตอนนั้นลูกเสือก็ควรจะเป็นเสือน้อย วิชาสาขาที่เรียนมันมันก้ำกึ่งระหว่างศาสตร์และศิลป์เป็นออกแบบผลิตภัณฑ์ครับคือเราต้องรู้ในเรื่องความงามเรื่องฟังก์ชันประโยชน์ใช้สอยของ Product แล้วแล้วก็จะมีเรื่องของการตลาดแล้วก็เรื่องของ Production นะครับการทำวิธีการผลิตเรื่องวัสดุอะไรพวกนี้ครับคนส่วนใหญ่จะชอบในเรื่องการตลาดส่วนผมชอบในด้าน Production ครับการผลิตก็จะสนใจว่ามันผลิตยังไงใช้วัสดุอะไรพวกนี้ ก็เลยไปศึกษาเรื่องเรือครับ ตอนนั้นก็เรียนจบก็ทำงานพักหนึ่งเข้าใจก็อยากไปเรียนต่อทางด้านนี้ครับ แล้วก็เห็นว่าที่นิวซีแลนด์มีเปิดสอนครับ ก็เลย ไปเรียนครับไปเรียนก็จะเน้นทางด้านวัสดุเลยครับ คือช่วงนั้นก็จะไปทำงานแล้วก็มีเวลาว่างก็เป็นอาจารย์พิเศษออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เรียนจบด้วยครับมันจะมีฝุ่นจากการทำงานมีพวกสารเคมีที่ทำลายยากครับดูไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับตั้งแต่นักศึกษาจนถึงช่างที่เราทำงานด้วยเขาทำก็ไม่สนใจเรื่องความปลอดภัยและการจัดการจากขยะก็เลยคิดว่ามัน มันน่าจะมีการจัดการตรงนี้ได้ดีกว่านี้ครับ เรือ skinonframe ครับเพิ่งสนใจมันได้ประมาณสัก ห้าหก ปีนี่เองครับตอนนั้นทำต่อเรือใบไม้อัดลำหนึ่งครับขนาดไม่ใหญ่มาก สองจุดห้า เมตรยาวเราไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักมากคนเดียวเอาไม่อยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะมีวัสดุอะไรที่เบากว่าพอดีเห็นเรือ skinonframe ในเว็บไซต์ครับก็เลยสนใจ ตอนแรกที่สนใจก็คือ อยากไปเรียนครับพอดีเห็นมีทางเว็บฝรั่งเขาขายเป็นชุด kit มีแปลนอะไรขายแล้วก็ให้เพื่อนติดต่อให้เพราะอยากได้ดูแล้วก็บอกว่ามันแพงไปครับก็เลยต้องมาแกะแบบเองครับ บางช่วงก็ใช้ไม้สนกับไม้แอชหรือพวกไม้โอ๊กเนี่ยเราก็ เมืองไทยไม่มีครับเราก็เลยลองใช้ไม้ไผ่ดูครับใช้ไม้ไผ่มาผ่าแล้วก็เหลาแล้วเราก็ลองไปลองลงน้ำดูก็รู้สึกว่ามันประทับใจเลยครับ วัสดุที่เขาใช้กันโดยปกตินะครับก็จะเป็นผ้าใยสังเคราะห์ที่มันยืดตัวได้ครับ ไม้ไผ่ที่ขนาดใหญ่ๆแล้วมาผ่าเหลาใช้ได้หมดครับแต่ขอให้อายุมันสามปีขึ้นไปครับคือมันโตเต็มที่แล้ว ว่ารู้สึกมันเหมือนกับเราเราอยากทำอะไรแล้วเราทำมันสำเร็จเนี่ยครับการที่เรามาเปิดสอนเนี่ยให้คนได้ ได้เห็นถึงศักยภาพตัวเองตรงนี้ครับ ได้ฝึกความ ความมั่นใจในตัวเอง ความใจสู้ ฝึกนิสัยการพึ่งตนเองนะครับฝึกการทำงานเป็นทีมเพียงแต่ว่าเราเราสอดแทรกเข้าไปแบบเนียนๆโดยใช้เรือเป็นเป็นไพลอตเป็นตัวนำร่องนะครับ ศิลปะมันแทรกซึมอยู่ในชีวิตเราทุกอย่างครับการทำอาหารการใช้ชีวิตการพูดจนบางทีเราไม่รู้สึกว่ามันมีอยู่